สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับน้องแบงค์อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้น้องแบงค์มีบอนสีสวยๆนะครับ มาแบ่งปันท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ ท่านใดสนใจสามารถโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์หกสาม สี่สามหก หกแปดสองห้า นะครับ เบอร์นี้แอดไลน์ได้ครับผม มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับ ค่าจัดส่ง สี่สิบเก้า บาทเหมาๆครับ ซื้อครบ ห้าร้อย จะส่งฟรีครับผม โอเคครับ มาเริ่มที่ต้นแรกกันเลย ต้นนี้สวยมากๆท่านผู้ชม สวยมากเหมือนจะมีหน่อมาข้างๆแล้วนะครับ น้องชื่อว่า ตะวันจริงภพนะครับ โอ้โห บอนดำครับ ใครชอบบอนดำเนาะ ที่เห็นขาวๆน้องแบงค์ฉีดยาเนาะ ฉีดยาปรับสภาพไปให้ แล้วก็ยา อ่า กันเพลี้ยนะครับ ท่านผู้ชมเอาไปก็ไม่ต้องไปฉีดยาเพิ่มนะครับ นี่ เนี่ยน้องจะดำแบบนี้เลยนะครับ สวยมากๆครับ ต้นนี้อยู่ในราคา เอาไปราคา เจ็ดสิบบาทครับผม ต้นต่อมาครับ น้องจะมีสองสีในใบเดียวกันนะครับ จะมีสีชมพูนะครับ สีชมพู แล้วก็จะเป็นสีแดงครับ น้องชื่อว่าเพชรศรีปทุมครับ ต้นนี้อยู่ที่ หกสิบเก้า บาทครับผม แม่สุรสวัสดีนะครับ มีอยู่สองต้นนะท่านผู้ชม อ่า ให้สิทธิ์คนที่โทรมาก่อน สวยมากๆครับ เป็นบอน อ่า เนี่ยครับ พระแม่สุรสวัสดีนะครับ อ๋อ เป็นพระแม่ปัทมาวดีนะครับ สวยมากๆ นี่ครับต้นนี้นะครับ อยู่ที่ราคา หนึ่งร้อยสิบเก้า บาทนะครับ สวยมากท่านผู้ชม บอนใบเขาจะแบบสีแดงเรื่อยๆนะครับ นี่เลย หนึ่งร้อยสิบเก้า บาทนะครับ มีค่าจะ อ่า ค่าจะส่ง สี่สิบเก้า นะครับ ซื้อครบ ห้าร้อย จะส่งฟรีนะ นี่ครับ มีสองต้นนะ ต้นต่อมานะครับ เป็นบอนแบบคู่กันเนาะ นี่น่าจะเป็นอุ้มทรัพย์นะครับ กับสอนรักนะท่านผู้ชม ต้นนี้เอาไปราคา หกสิบ บาทพอครับ สอนรักตัวนี้ <coughs> สอนรักตัวนี้นะครับ กัดหน้าแดงแล้วเนาะ นี่ครับ หน้าชมพูแล้ว ต้นนี้ขออยู่ที่ราคา หกสิบเก้า ครับ <coughs> เสียงน้องแบงก์ก็จะเปลี่ยนๆเนาะ ไม่ค่อยสบายนะครับ ต้นนี้ถ้าไปเลี้ยงจะกัดเป็นชมพูมากนะครับ ต้นนี้เอาไปห้าสิบบาทพอนะครับ น้องชื่อว่าจุฬาลงกรณ์นะครับ สวยมากๆครับ จุฬาลงกรณ์นะครับ เอาไปเท่ากันเนาะ แต่ต้นนี้เป็นสองต้นคู่เลย เอาไปห้าสิบบาทครับ ต้นละห้าสิบบาทครับ จุฬาลงกรณ์ ต้นต่อมานะครับ นางมณโฑครับ บอนตัวเก่าเลย ต้นนี้ขอห้าสิบเก้านะครับ สวยมากท่านผู้ชม เนี่ยครับ ใบน้องจะเป็นแบบชมพูเรื่อยๆนะครับ หนุมานอมพระพากับมิตรไมตรีนะครับ สองต้นคู่เลย หกสิบเก้าบาทครับ สวยมาก ไซส์ใหญ่แล้วนะครับ นี่ไซส์ใหญ่ มาที่ถาดนี้กันบ้างนะครับ เดี๋ยววันนี้น้องแบงค์จะไปช้าๆเนาะ ต้นนี้ สองต้นคู่นะครับ สวยมากครับ น้องชื่อว่าหงดารุณนะครับ เจ็ดสิบเก้าบาทนะครับ พรหมพิมานกับอัปสรสวรรค์นะครับ อัปสรสวรรค์ นี่ครับ ต้นนี้เอาไปห้าสิบเก้าครับ เศรษฐีพันล้านปราสาททองสองต้นสองต้นคู่นะครับ เจ็ดสิบเก้าบาทครับ บอนดำท่านผู้ชม บอนดำหกสิบเก้าครับ โห ต้นนี้สวยมาก สุขีพจัดทับกับ สุขีพจัดทับกับ อ่า ต้นนี้เป็นสุขีพจัดทับนะครับ กระดูกขาวใบส้มนะครับ นางรากสดนะครับ สองต้นคู่ แปดสิบเก้าครับ สวยมากท่านผู้ชม ต้นนี้เอาไปหกสิบเก้าบาทนะครับ ธาตุบางแก้ว หน้าเขาจะแบบกัดแดงแล้วเนาะ ต้นนี้นะ สวยมาก เมล็ดครบนะครับ จะมีสีแดง สีขาวครบเลย มาที่ถาดนี้กันบ้างนะครับ ต้นนี้เอาไปห้าสิบเก้าครับ องค์หญิงท้อฝันครับผม สีมหาโพธิ์ห้าสิบเก้าบาทครับ อ่า ต้นนี้เอาไปห้าสิบเก้าครับ อะสงไข่นะครับ สวยมาก พรหมพิมานครับ ต้นนี้ห้าสิบเก้าบาทครับ สวยมากครับ ห้าสิบเก้าก็สีครบเลยไก่เจ้าเล่ห์ครับท่านผู้ชม สวยมากครับ ต้นนี้หกสิบเก้าบาทครับ เพชรพระอุมาครับต้นนี้ สวยมากต้นนี้ขออยู่ที่เก้าสิบเก้าท่านผู้ชมสวยจริงครับต้นนี้สวยมากๆครับมีสองต้นคู่แล้วเนาะ สองต้นคู่น่าจะมีหัวแล้วนะครับ นี่เพชรพระอุมาต้นนี้นะครับ ต้นนี้ก็เหมือนกันเนาะสวยมากครับ เก้าสิบเก้าบาทใครซื้อครบสองใครจะเอาสองต้นนะครับ ก็ร้อยเจ็ดสิบบาทครับสองต้นเนาะ ถ้าจะเอาสองต้นคู่นี้นะครับร้อยเจ็ดสิบบาท มาที่ตรงนี้กันบ้างนะครับเผื่อใครสนใจเนาะ อ่าเขื่อนสิริกิติ์กับ ศรีมหาโพธิ์นะครับเจ็ดสิบเก้าบาท โหสองต้นคู่ครับปลาบู่ทองต้นนี้หกสิบเก้าครับ นายทองเหม็นนายทองเหม็นขอห้าสิบเก้าครับสวยมากท่านผู้ชม สวยจริงๆนะโอ้โห นี่ท่านผู้ชมสวยมากๆครับสองต้นนี้ นายเอ้นายทองเหม็นจะเป็นต้นเดียวเนาะ นี่ครับ สุขีพจัดทับกับอ่า พรหมพิมานครับเจ็ดสิบเก้าครับ พญามนห้าสิบเก้าบาท นางรากสดนะครับเอาไป ต้นละหกสิบเก้าครับสองต้นคู่นะครับ นกน้อยนำโชคห้าสิบเก้าครับ เขื่อนป่าสักท่านผู้ชมต้นนี้ขออยู่ที่หกสิบเก้าครับ บรางพีฟอร์มกอท่านผู้ชม ขออยู่ที่แปดสิบเก้าบาทนะครับ สวยมากท่านผู้ชมฟอร์มกอจริงๆน้องฟอ กอใหญ่เนาะแต่ตอนนี้น้องละใบเนาะการนี้ขึ้นมาใหม่นะครับหัวแบบใหญ่ๆเลยแล้วก็มีใบกลมแทรกไปด้วยเนี่ยนะนี่ครับ แปดสิบเก้าบาท ตอนนี้ขออยู่ที่แปดสิบเก้าบาทนะครับหนุมานสืบมาคาใบใหม่สวยชมพูครับ น่าจะมีหัวแล้วเนาะบอล อันนี้หนุมานกายนะครับต้นนี้หนุมานกายกับ หงส์ดารุณนะครับสองต้นคู่เลยเจ็ดสิบเก้าครับ ต้นนี้เจ็ดสิบเก้าบาทนะครับท่านผู้ชม น้องชื่อว่า ศิลาเพชรกับหนุมานนะต้นนี้ครับสองต้นคู่เลย ปลาบู่ทองครับกับหนุมานใบยาวต้นนี้ขออยู่ที่สี่สิบเก้าแล้วกันเนาะนี่ครับ สวยครับต้นนี้ นี่ครับบอนใบเหลืองสวยมากๆครับเก้าทับท่านผู้ชมเอาไปราคาเจ็ดสิบเก้าบาทเนาะ เกศจุฬามณีนะครับ ต้นนี้สวยมากๆครับ เป็นบอนเก่าโบราณนะ ต้นนี้ขออยู่ที่เจ็ดสิบเก้าบาทนะครับ สาวนครชัยศรีแผงเขียวนะครับ สวยมาก ต้นนี้ขออยู่ที่ เจ็ดสิบเก้านะครับ วินางสวะหะ ต้นยังเล็กเนาะ ถ้าใครสนใจเนาะ สี่สิบเก้าครับ อันนี้เกาะเกร็ดท่านผู้ชม เกาะเกร็ดอยู่ที่ห้าสิบเก้าบาทครับ ขอคนรับได้เนาะ นี่ครับ เกาะเกร็ดห้าสิบเก้าบาท ดาวเพียงดินสองต้นคู่นะครับ ขออยู่ที่ห้าสิบเก้าบาทครับ พลอยชมพู พลอยชมพูเอาไปห้าสิบเก้าครับ สามต้นปิดท้ายท่านผู้ชม ถ้าใครสนใจเนาะ ต้นนี้มีเขาสมิง ขุมทอง แล้วก็ ข้างล่าง แบงค์จำชื่อไม่ได้เนาะ ต้นนี้เนาะ มีสามต้นคู่เลย เอาไป เจ็ดสิบเก้าบาทนะครับ สามต้นคู่ สามต้นคู่เจ็ดสิบเก้านะครับ โอเคนะครับ ใครชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ให้น้องแบงค์ด้วยนะครับ วันนี้น้องแบงค์ก็ลาไปก่อนนะครับ กับบอนสีสวยๆครับ สวัสดีครับ